แพลงฤทธิ์แล้วสาวชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ เซตเตอร์สาวเจนใหม่ไทย ล่าสุดก็ปล่อยของช่วยทีมราปิดบูคาเรสต์ในลีกโรมาเนีย เอาชนะนัดแรกของเธอได้สำเร็จ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ มันเคยเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆกันมานานแล้วล่ะครับ ก็คงพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณของเรา ว่าก่อนหน้านี้ เธอจะไปเล่นที่ไหน อย่างไร เล่นที่ลีกอินโดจะง่ายกว่าไหม แต่หากว่าไปยุโรปเธอจะทำได้ดีไหม แฟนๆก็อดเป็นห่วงไม่ได้ครับท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อในตอนนี้เธออยู่กับราปิดบูคาเรสต์ แล้วในช่วงแรกๆผลงานก็อาจไม่ดีสักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ท่านผู้ชมครับ โดยในตำแหน่งเซตเตอร์ ก็คงพอรู้กันดีว่า มันเป็นตำแหน่งที่ยากมาก แค่นักกีฬาตัวสูงต่างกัน ตำแหน่งของการกระโดดตบก็ต่างกัน จังหวะของการตีบอลนั้น มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจึงต้องฝึกซ้อมร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมนานพอสมควร ท่านผู้ชมครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้ สาวชมพู่มือเซตดาวเด่นสาวไทย เธอก็ได้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ และเธอก็ทำผลงานได้ดีอีกด้วยครับ ซึ่งล่าสุดราปิดบูคาเรสต์ทีมของพรพรรณก็ได้ลงสนามพบกับเซตเซมิอูไคลโอวา และชมพู่ก็ได้ลงเป็นตัวจริงอีกด้วยครับ แล้วชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวัง ช่วยเพื่อนร่วมทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมคว้าชัยชนะไปได้ 3-0 เซตขาดลอย ปลดล็อกความรู้สึกที่มันดูอึดอัดของเพื่อนทั้งทีมได้สำเร็จ สรุปผลแล้วราปิดบูคาเรสต์แข่งขันไปแล้ว 11 เกม ชนะ 8 แพ้ 3 ตอนนี้มี 21 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 6 จากทั้งหมด 11 ทีม ท่านผู้ชมครับ สาวไทยในลีกต่างแดนในช่วงแรกๆเราเคยเห็นกันแล้วว่า ไม่มีใครหรอกครับที่ลงสนามนัดแรกแล้ว เล่นได้อย่างสุดยอด ดังนั้นเราควรให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งมันเป็นช่วงที่พวกเขายังต้องต่อสู้กับความกดดันกันต่อไปในทุกเกมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ